นนเงครับเพื่นเดเพื่นเดปล่วยนำเมาครับเนาะเือเด็วยนำเมาเราขอพไปด้วยเพื่นเด็วยลงมาจอมในตัวนครับเนี่ยนำในตีเลียนลงมาในตันเลียนลงมาในตแล้วก็ตปต้องเ่อเด้วย่อยเกหยด้จำจำ

อ๋อลูกอ๋อลูกออด้วยออกมาดีูเ เดี๋ยวรถรถให้ผ่านมาฝากมาได้หรอ lấy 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 không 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 này, không lấy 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 không sư, không lấy không lấy không วนเดีจงเงินก ouais ัสต้งีนมาลีงกันแต่ดีนะจงเหมืนจะรู้รีเมื่อในเข้าในเรื่องกับลักอันลักอันนั้นเดี๋ยวไดี๋ยวไดี๋ยวไดี๋ยวดนั่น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 กับผู้นั่นเมื่อในกบบก้าไหนกับผู้นั้นเดี๋เด